แมวเหมียวเด็กน้อย เด็กน้อยนอนเล่นกัน ณจุดชมธรรมชาติ หลวงปู่จัดให้ หลวงปู่จัดให้ตรงนี้ ได้มี เอฟ ซี ส่งที่นอนที่นั่งมาให้น้องๆเหมียวได้นั่งได้นอนกัน ก็วางไว้บนแคร่นี่เนาะ วางไว้บนแคร่ไม้ไผ่ถ้าน้องเหมียวคนไหน น้องเหมียวไหนอยากจะนั่งอยากจะนอนก็ได้เลยค่ะ ตรงนี้ใครเอ่ยนี่ใคร น้อง หนึ่งอนง หนึ่งอนงนอนตรงนี้เลย น้อง ขาวดำ ตาหวาน ทองอ่อน น้องเทาขาว นี่ใคร <laughs> นี่หนึ่งหนึ่งเดียว มณีทรัพย์ น้อง ส้มขาว น้องส้มขาวทองเล็ก ทองเล็ก ท่านนี้ใคร ท่านนี้ <laughs> ลงไปแล้ว นี่ ทองเข้ม ครับ เดี๋ยวด้านล่างนี้ก็มี <laughs> จามจุลี น้องเทาเทาใหญ่ครับ เด็กๆก็นั่งเล่นกันเนาะ นั่งเล่นกันตามสบายสบายเด็กวัดโป่งชัยเจ้าห่มลำปาง ด้านนอกนี่ก็มี ด้านนอกปูเสื่อไปให้เอ้าสองพี่น้องอยู่ด้วยกันตรงนี้ สองพี่น้องอยู่ด้วยกันตรงนี้สามสีใหญ่กับสามสีเล็ก สามสี ใหญ่เล็กอยู่ด้วยกันตรงนี้ <laughs> เพื่อนๆอยู่ในนั้น เพื่อนๆอยู่ในนั้นมองผ่านตรงนี้ยังเห็นกันอยู่เลย เห็นกันอยู่เลยนะครับ ช่วงนี้คลิปหลวงปู่อาจจะมีน้อยไปนิดหน่อยนิดนึงนะ เนื่องจากไปงานหลายๆอย่างงานหลายด้านก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่สำหรับช่องนี้ช่อง L ช่องอันนี้คือช่องปอที่ที่บรวงช่วงนี้ครับ ก็จะมีให้ดูให้ชมวันละคลิปนะ ลงมากกว่านั้นไม่ได้ เครื่องมันไม่ดีแล้วเครื่องมันโหลดไม่ไปครับ หลวงปู่ใช้มือถือถ่ายเอาเนาะไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กอะไร ใช้มือถือถ่ายเอาถ้าเครื่องนี้เขาไม่ค่อย เสถียรเท่าไหร่นะ ส่งอัพโหลดแล้วนานกว่าจะได้นะก็เลยลงได้แค่คลิปเดียวครับ ก็ขออวยพรให้คุณทุกท่านพบความสุขความเจริญ ที่ได้รับชมติดตามคลิปของหลวงปู่ ชมน้องๆเหมียวและได้จัดส่ง อาหาร ข้าวของเครื่องใช้ที่หลับที่นอนให้น้องเหมียวได้อยู่ได้กินกันนะก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิดสาธุ ท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ